ใครขับรถนะคะอยากแบบอยากโชว์อยากโชว์งานน้ำมันเบรกนี่หนูมีงานน้ำมันเบรกแต่งสีมาให้ด้วยนะคะตัวนี้มีหลายสีนะแบบมีหลายสีมากๆราคาเพียงแค่สี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆค่ะชอบสีไหนจัดสีนั้นได้เลยค่ะมีสีน้ำเงินสีม่วงนะคะนี่ สีส้มสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะคะพี่ๆค่ะบอกเลยว่าราคาแค่สี่สิบห้าแต่ว่าราคาตรงนี้มันติดว่าหนึ่งร้อยบาทนะร้านหนูขายแค่สี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะตัวนี้สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นนะคะลูกค้าทนความร้อนสูงไม่กัดลูกยางแล้วก็ซีลโช้คนะคะพี่ๆค่ะใครอยากได้นะคะจิ้มที่ตะกร้าไปได้เลยนะพี่ปริมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเท่านั้นนะคะลูกค้าบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลือกสีเองได้ด้วยนะคะชอบสีไหนลูกค้าจัดสีนั้นไปได้เลยบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสินค้าพร้อมจะส่งสต็อกจริงสต็อกเยอะสต็อกแน่นนะคะใครสนใจสินค้านะคะใครสนใจตัวนี้นะคะงานน้ำมันเครื่องแต่งสีจิเอ้ยน้ำน้ำน้ำมันเบรกแต่งสีจิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยสินค้าพร้อมจะส่งค่ะ